เออ เออ เหี้ย
หัวเต้
อ๋อ ฮะทำไมมันไม่เป็นไรวะ เฮ้ยขนาดโดนเบฟยังแตกอยู่
สวยมากแบบคลิกสวยมาก
เออ ฮะ ไม่ อ๋อ
โอ้โหหาย10%
จะตายละ ใจเย็นดิ
โม่ตายเหรอใจร้ายละ อีกจึกเดียวกี้อีกจึกเดียว
กี่เขาบอกเขาใจดีเขายอมให้กูชนะก่อนตาแรก
อ๋อเหรอ ฮะ ไม่ได้ถ่าย มึงต้องโฟกัสเหมือน นาธานดิใครได้เปรียบก็ต้องโฟกัสคนนั้น ถ้าอยู่ดีๆลีโอโปได้เปรียบมึงก็ต้องเปลี่ยนไปโฟกัสมันเว้ย
เฮ้ยไปโดนได้ไงวะ
ปาก โอ้ฟินิชครับโอ้1,100ครับโอ้ triple slash
สัตว์
ฮะ
เอ้ย
แล้วคือสวิงวาร์ปได้ครับผมโอ้ ครับเลซิ่งสแลชไซคิกรีลีฟทันครับเบฟโอ้เคาน์เตอร์โอ้สตอม ไล่ไกลไปแล้ว อยากให้กูบรรยายเลยรู้สึกแปลกๆไม่รู้ว่า เรามาบรรยายกันดีกว่านะ
เรามาอยู่กับพิธีกรสองท่านนะ
ถ้าวันนี้อยู่กับ FC ใช่ไหม
มึงเปิดบิลเลยไอ้เหี้ย
เอานะฮะ
อย่าสด
เลียวโปเกียนนะครับเลียวโปเปิดบิดและพีพีนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ดี เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้เขามีพลังพิเศษนะครับ ว้ายเหี้ย
เบรกแอคแท็กครับโอ้เอซาร์
ไอ้เหี้ย
โอ้เดินบนอากาศได้โอ้โหเลียวโปสุดยอดมาก
โอ้
โอ้โรลลิ่งครับอยู่ดีๆก็โรลลิ่ง โอ้ เจาะไปแล้วนะครับ โดนตัดด้วยโอ้นะไซโค เร ครับ ตอบคิก รีลีฟแต่ก็โดนอิมแพคพันโอ้ลายได้โอ้โห เกือบ 20,000 ครับ แต่นะ
เฮ้ย
โอ้หัวแตก โอ้เรียบร้อยครับผม เห็นได้ชัดนะครับว่าเปิดบิดแล้วทำให้คุณได้เปรียบในการพี พีมานิดนึง
บอกไม่มึงกระตุกไปช่วงหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เฮ้ยกูเป็น FC อย่าเรียกกูมึงดิเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ได้ยินกู
ครับ
อย่าไม่ได้อย่าได้
Master of Ceremony
ดิเฮ้ย โอ้โหมาตามด้วยคอนโชคครับอีเวนชั่นสแลชทริปเปิลสแลชครับ อีคลิป พัน สแลชเรซี่สแลชครับ
ไม่ เออ
โอ E A นี่แท็ก 9,000 นะครับผม หัวแตก
Where is he?
อ้
Where is he?
าวอยู่บนท้องฟ้า ตอนนี้คุณเหลียวโปยบนท้องฟ้าครับผมโอ้ อันนี้น่าจะอยู่ Sleeping Temple มาแล้วครับผมโอ้ด้วยโอ้โห
เฮ้ย เออ
Demolition Fist นะครับ Rolling Attack Relief นะครับโอสตอม พัน แท็ก โอ้แปด16,000ครับผม 1,600นะครับ โอ้
ไม่
สคัสวิง 9,000 เลยเหรอครับ
ดอมคิงทำไมมันไม่กระเด็นเนี่ย
ตอนนี้เลือดสองคนอยู่ใน ปริมาณที่เท่ากันนะครับผมโอ้อยู่ดีก็เป็นไหนก็ไม่รู้อีกแล้วครับเดียวโฟ
โอ้
สวยมากครับโอ้ เอซ่าตายไหมเอซ่าไม่รอดครับ
9,800
เซอร์เคิลสวิง 9,800 นะครับผม พันเลยเหรอวะ MC ตกใจนะครับผม 9,000 นะครับ
โอ้ ปากบอล โอ้ 6,300
โอ้ ตอนนี้วิ่งวนครับวิ่งวนแล้วก็เข้าสู่คอมโบของดาร์กเรียบร้อย
เฮ้ยกด skill ไม่ เวนกลับ
โอ้
โอ้
เพื่อนด้วย Demolition Fist EX นะครับผม
โอ้
อู้บอมอุ้ยบนแคส พลาดนะครับ อยู่ในไซโคนแล้วเบรฟแล้ว โอ้เลยนะครับเลทหมื่นกว่า โอ้โหสแตนเต็มๆนะครับผม เลื่อนหายไปละลาย20 เปอร์นะครับ อู้ ร้อยเอฟโช ในที่สุดเอซาก็ชนะความแหลกมาได้นะครับ พิชิตคนเลมาได้ครับอีกรอบสุดท้ายครับรอบตัดสินครับ
มันไม่ตัดสิน
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ถ้ามันชนะมันก็ยาวอ่ะ เฮ้ยไม่สแลนไม่เป็นไร
โอ้โห
ซุปเปอร์อาร์เมอร์มันครั้งอะ
ฟอนโชว์นะครับตัดไป นี่ สู่วอลคอมโบแล้วครับโอ้
พลาด
อ๋อ
จะไปได้
ครับ เอาฟินิชแท็กครับ 6,200 แคนเซิลวินได้นะครับ โอ้ 10,000
ไม่
มากครับ โอ้โรลลิ่งเต็มเต็มครับโอ้โบนแครส
กูรู้สึกว่ากูจะแหลกแต่ว่าโดนอยู่
เซอร์เฟอร์สวิง กูบอกว่าคนแข่งไม่มีสิทธิ์พูดไงโม่
จริงดิ
เออ เคยเห็นอ่านภาค PVP แล้วเป็นคนแข่ง PVP มาพูดไหม <laughs> จะทำไงกันครับตอนนี้โอ้วิ่งหนี
มา
โอ้
ฮะ เฮ้ย
เต็มเต็มครับบนแคร
เต็มหัวเลยเหี้ย
วิ่ง หาความตายชัดๆนะครับเตซ่า
แล้วฟอนโชปไปหาส้นตีน
มาแล้วครับ แล้ว ซากหรือรอบต่อไปของลีโอโปนะครับ
เออ
แลกเกอร์ก็ตามครับโรเดอร์ก็มีมาแล้วนะครับ
เขาเป็นมาทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างครับ โอ้โอ้โอ้เป็นแท็กฟ้านะครับ มันโชคทางได้สตอมครับ
โอ้
ตัว โอลิง โอ้ยริมบอมไม่โดนนะครับ เดโมเลชัน
เฮ้ยโดนชิบหาย
เอ แล้วก็จะวิ่งงัดขึ้นมาได้นะครับ
เออ
เตอร์มันแคนเซิลเลทได้เหรอวะ
ได้อะ
เอาเหรอ
แต่เมื่อกี้มันลอยแล้วอะแต่มันทำยังไงไม่รู้อะ
โอ้ ซูเปอร์เมอร์ฟินิแท็กเยอะกว่านะครับ
อะไรวะเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ชอบตัดไปแล้วครับ เต็มครับโอ้
สงสัยจะเจ็บ อ๋อ งานนี้ตายครับ
ไง เอายังไงครับโอ้ยไม่โดน
มองครับ โอ้
ซูโม่จะชนะหรือไม่ อื้อ อ้าว
เหลือสักเปิร์หนึ่งนี่แหละ
อ๋อเป็นแท็ก